ที่เวิร์กช็อปตัวที่ 2 นะคะ ก็คือใช้วิธีการ text เหมือนกัน text นี่ก็คือจะใช้วิธีการแสดงผลแบบเป็นข้อความเป็นเส้นหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้อาจารย์มีตัวอย่างมาให้ก็คือว่าจะเป็นเวิร์กช็อปของตัวอักษรตัว B นะคะ B bird นั่นเอง โดยการ animate แบบนี้ วิธีการของมันเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวนี้ไม่ยากเลยค่อนข้างอิสระก็คือเราจะใช้เส้น stroke จาก Illustrator นั่นเองนะคะแล้วก็มาทำการ animate บน After Effects เนาะลองไปดูไฟล์ก่อนนะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยอาจารย์ใช้ตัว Illust มานะคะ โดยตอนนี้เนี่ยอาจารย์ตั้งค่าของ Artboard มาเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ 16:9 มี background นะคะ แล้วก็สี blue ก็คือไอ้รูปที่มันเป็นสี blue คือสีฟ้าง่ายๆอาจารย์เรียกว่าก้านร่มแล้วกัน ก้านร่มตัวถือร่มเนาะ อันที่2นะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ก็คือเป็นตัว U แล้วกัน ตัว U หรือใช้คำว่าระฆังหงายแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวบนนะคะเป็นระฆังคว่ำนะคะ จะมีทั้งหมด3 layer วิธีการ animate เนาะจากที่อาจารย์เปิดเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เริ่มต้นนะคะ มันจะมาที่สีฟ้าก่อน เริ่มต้นสีฟ้า ขอเปลี่ยนสีก่อน เริ่มต้นที่สีฟ้านะคะ สตาร์ทอยู่ตรงนี้ จากนั้นสีฟ้าจะวิ่ง มาหยุดที่ตำแหน่งตรงนี้ หยุดตำแหน่งตรงนี้นะคะ พอหยุดตำแหน่งตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าสีฟ้าเนี่ย มันจะทำการค่อยๆหดหาง หัวมันอะวิ่งไปแล้ว หางมันก็จะวิ่งตาม หางก็วิ่งตามนะคะ เพื่อที่จะเหลือแค่ตัว B ไงเส้นตรงก้านร่มจะหายไปนะคะ เราแค่เล่นลูกเล่นมันเฉยๆนะคะ จากนั้นเนี่ย พอหัวของตัวก้านร่มเนี่ยวิ่งถึงตรงนี้ สีส้มจะรับช่วงต่อนะคะ สีส้มจะวิ่งจากซ้ายไปขวา ไปหยุดนะคะ ที่ตำแหน่งตรงนี้ แล้วสีเขียวก็จะรับช่วงต่อนะคะ วิ่งวนกลับมาชนที่สีส้ม แล้วสีฟ้านะคะ ก้านร่มสีฟ้าก็จะวิ่งต่อเป็นตัว B ภาพรวมจะเป็นการ animate แบบนี้ ทุกคนพอเข้าใจเนาะ วิ่งสีฟ้าก่อนนะคะ วิ่งกลับมาชนที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ สีส้มรับช่วงต่อ สีเขียวรับช่วงต่อ แต่ว่ารับช่วงต่อนี่คือหางไม่หายนะ ยังอยู่แสดงผลเหมือนเดิม สีเขียวแล้ววิ่งเป็นตัว B นะคะอ่ะกลับมาดู After Effects ครั้งหนึ่ง เห็นไหมก้านร่มวิ่งมาก่อน หางหายนะคะ เป็นตัว B อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการแรกนะคะอาจารย์ขอลบเนาะ จะได้ไม่สับสนนะคะ วิธีการเราก็จะเอาไฟล์ Illustrator นะคะ ใส่ปุ๊บ โยนใส่ทั้งโปรเจกต์เลย Layer Size เหมือนเดิมนะคะ กดโอเค จากนั้นดับเบิลคลิกนะคะ ในส่วนที่เป็นรูปฟิล์มเนาะ ก็คือ comp นะคะ อ่ะ โอเค เราจะได้แบบนี้ อาจารย์ขอลบ background สีขาวนะคะ จากนั้นอาจารย์จะได้ background สีดำเนาะ ขอเปลี่ยนนะคะ background สีดำทำยังไงให้เปลี่ยนสีได้นะคะ เราก็มาที่ composition setting แล้วก็เปลี่ยนสีตามใจชอบเนาะ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ เอาสีที่เราไม่แสบตาแล้วกัน อ่ะ โอเค ได้แล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนสี มันก็จะสามารถจัดการ สี background ได้แล้วนะคะ คราวนี้อาจารย์จะลองทำวิธีเดิม ก็คือเอา stroke ใส่เลย ใส่ทุก layer ไปเลย ใส่ layer แรกก่อนสีส้ม ปุ๊บ แล้วมาลองจัดการ กด All Mask Reveal Original Image Start End เห็นไหมว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เท่ากับว่าวิธีการแบบเดิมทำไม่ได้แล้วนะคะ อาจารย์กด Reset เนาะ แล้วก็ลบเอฟเฟกต์ไปเลยนะ เนื่องจากวิธีนี้ทำไม่ได้นะคะ วิธีการของมันนะคะ คุณจะเห็นว่า Illustrator เมื่อ Import มาใส่แล้ว มันจะเป็นเรื่องของความสวยงาม หรือมันจะมองเป็น Object 1 Object มันไม่ได้มองเป็นเส้นนะคุณ เห็นไหม มันไม่ได้เหมือนเส้นที่เราทำเส้น mask เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ เหมือนเวิร์กช็อปเมื่อกี้ มันไม่ได้มีเส้นเลย แต่มันมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นปะ ดังนั้นนะคะ วิธีการของเราก็คือเราจะต้องจัดการจากกราฟิกให้เป็นเส้นก่อนนะคะ วิธีการคือให้เราครอบแบบนี้ ครอบ layer ทั้งหมด คลิกขวานะคะ แล้วไปคำว่า create shape from vector layer เพื่อทำการแปลงจาก object นะคะ ให้มันเป็นในส่วนของ path ก็คือเส้นนั่นเองเนาะ ไปนะมันจะทำการแยก layer ออกมานะคะ เป็นรูปดาวก็คือเป็นรูปของ outline path นั่นเองอ่ะ อาจารย์จะทำการลบ delete นะคะ ที่มันเป็น layer ของ Illustrator ออกให้หมดเลย จากนั้นจะเหลือ เห็นไหมเส้นมาแล้วค่ะ เส้นมาแล้วเห็นไหม เส้นของสีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ มาแล้ว เท่ากับว่าเราจะสามารถจัดการได้แล้ว คราวนี้อาจารย์ใส่ stroke ได้แล้วใช่ไหม ลองดูค่ะ ดูซิวิธีนี้ได้ไหม เหมือนเดิมกด All Mask View Original Image เคลื่อน Start End ก็ยังไม่ได้นะคะ วิธีการนี้ไม่สามารถจัดการนำ stroke เข้าไปได้นะคะไม่ได้นะ อาจารย์ reset เหมือนเดิมลบนะคะ การที่เราจะทำการ animate start กับ end แบบเมื่อกี้ได้ เราต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ในรูปแบบคำสั่งแบบนี้นะ ในการเปลี่ยนแปลง shape จาก Erase มาเป็น After นะคะ เราจะใช้วิธีการ drop down ลงมา แล้วกดคำว่า add นะคะ แล้วไปคำว่า trim path นะคะ trim path ตัวนี้นะ พอ trim path ปุ๊บจะเห็นว่า trim path จะมี start และ end เห็นไหมคำสั่งเหมือนกันเลย เหมือนเมื่อกี้เลย แต่เพียงแค่ว่าเลือกใช้คนละวิธีเท่านั้นเองนะคะอ่ะลองดู เห็นไหม start end สามารถกำหนดได้เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ สามารถทำได้แบบเมื่อกี้เลยเนาะ โอเค เราจะทำการเลือกแบบเมื่อกี้ add ทุกอันทุก layer นะคะ แล้วก็อันสุดท้าย blue outline ไปคำว่า trim path ตอนนี้เรามี trim path ทั้งหมด3 layer เรียบร้อยแล้ว ตามนี้นะ ขั้นตอนแรกเราจะเล่นที่สีฟ้าใช่ไหม ลองโซโลสีฟ้า โอเค เราจะเริ่มที่สีฟ้าตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาดูซิว่า เราจะจัดการมันด้วย start หรือ end นะคะอ่ะลองดูสีฟ้านะ สีฟ้าเริ่มต้นแบบนี้ start น่าสนใจนะ ลองดู end ซิอ่ะมันถอยหลังแสดงว่าไม่เหมาะแล้ว เราก็เอาเส้น playhead วางไว้ที่ keyframe 00 นะคะ แล้วกดที่ start จำได้เนาะ start นะคะ เริ่มต้น start สีฟ้ามันต้องไม่มีถูกไหม อาจารย์ก็ปรับ start เป็น100เลย สักประมาณ 10 keyframe นะคะ ปึ๊บปึ๊บ10 keyframe อาจารย์จะให้ start นะคะ เป็นตัวนี้วิ่งมาถึงสีเขียว อาจารย์ให้ 25 แล้วกัน ตอนแรกนะคะ start เป็น 100จากนั้น 10 keyframe อาจารย์จะให้ start เป็น 25 เนื่องจากว่ามันจะต้องจดตรงนี้เนาะ แล้วสุดท้ายจะไปสีส้มรับต่อใช่ไหมกด U นะคะปึ๊บเพื่อหดคำสั่งนะคะ จากนั้นไปสีอะไรต่อ สีส้มใช่ไหมคะ รับช่วงต่อเนาะ พอสีส้มรับช่วงต่อเราก็มาดูแล้วว่า เอ้ย สีส้มตัวนี้เราจะเล่นคำสั่ง start หรือ end ดี ลองดู start อาจจะไม่เหมาะ end เหมาะกว่า ถูกต้องไหม เราก็กด keyframe ที่ keyframe 10 นะ ก็คือรับช่วงต่อนะคะ กด keyframe ที่ end นะคะ แล้วไปต่อที่ประมาณเท่าไหร่ดี มันสั้นเนาะ อาจจะประมาณ 15-16 แล้วกัน keyframe 16 นะคะ อาจารย์ให้ end เป็น 100 นะคะ จากนั้นตอนแรกนะคะ end ต้องไม่มีถูกไหม ต้องเป็น 0 keyframe 10 end เป็น 0 เนื่องจากว่าตอนแรกต้องไม่มี พอไปต่อนะคะ keyframe 16 อาจารย์ให้ end เป็น 100 อ่ะ ลอง play ดู กด comp end ก่อนเนาะ ปึ๊บ พอดีเลย ทุกคนพอเข้าใจตรงนี้เนาะอาจารย์กด U ก่อนนะคะ ตอนแรกนะคะขอทวนก่อน ตอนแรกสีฟ้า เริ่มจากไม่มีนะคะ แล้วก็ค่อยๆแสดงผล แต่แสดงผลไม่หมดนะ อยู่ที่จบที่ 25 เห็นไหมคะ จบที่ 25 เนาะ จากนั้นสีฟ้าจบไปก่อนนะคะ พักก่อน จากนั้นไปสีส้ม สีส้มรับช่วงต่อ ตอนแรกสีส้มเป็น 0 นะคะ ไปต่อสักประมาณ 16 keyframe วิ่งเต็มร้อย อ่ะ ลองดูนะ ต่อมาสีอะไรรับคะ สีเขียวใช่ไหม สีเขียวรับช่วงต่อเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเราจะเล่น start หรือ end ต้องไปที่ keyframe 16 ใช่ปะพอไป 16 ปุ๊บเนี่ย สี green นะคะ หรือว่าสีเขียว เราก็ลองดูว่าเราจะเล่นที่ start หรือ end start ก็น่าสนใจ อาจารย์ขอไปที่ start นะ start นะคะ เริ่มต้นตอนแรกต้องไม่มีถูกไหมถูกไหมตอนแรกต้องไม่มีนะคะ ไปต่อที่ประมาณ keyframe เท่าไหร่ดีปึ๊บ10 16 และ 25 แล้วกัน สักประมาณ keyframe 25 นะคะ อาจารย์จะให้สตาร์ตตัวนี้เนี่ยปล่อยลงมาจนสุด โอเคปึ๊บพอดีแล้วนะคะ ได้กลมๆของ B แล้วนะคะ จากนั้นจะเริ่มมีหางใช่ไหม หางของสีฟ้านะคะ หางสีฟ้าต้องมาปุ๊บอาจารย์กด U นะคะหางสีฟ้าต้องมา แสดงว่าหางตอนนี้มันถูกสตาร์ฟไว้ว่าต้องแช่แข็งแบบนี้ อาจารย์จะต้องกดคำสั่งให้ keyframe เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับว่าระหว่าง keyframe 10 นะคะ ระหว่างเนี่ยตรงนี้ keyframe 2 keyframe นี้คือค่าเท่ากัน คุณเห็นไหม25 จนถึง 25 เท่ากับว่าอะไร เราล็อกตำแหน่งมันไว้ ให้มันอยู่ที่ 25 ไม่ต้องไปไหนนะคะ พอถึง keyframe 25 ปุ๊บ เราค่อยปล่อยนะคะ ถึง 35 แล้วกัน เราค่อยปล่อยให้เส้นสตาร์ตตัวนี้วิ่งพุ่งขึ้นไป อ่ะ ลองดู โอเค จากนั้นปัญหามันคือมันยังไม่ใช่ตัว B ถูกต้องไหมไอ้ก้านร่มมันต้องหายนะคะ เราต้องมาใช้ N นะคะ ควบคู่มันเพื่อให้หางมันหายนะคะ โอเค ระหว่างที่ start เริ่มต้นนะคะ ระหว่าง start เริ่มต้น End ก็ต้องเริ่มทำงานเช่นเดียวกัน อ่ะ ดูนะ End อาจารย์ขอกด keyframe ก่อนนะ สักประมาณตรงนี้แล้วกัน กด keyframe ให้มันค่อยๆหายตามมา จนถึงตำแหน่งตรงนี้นะคะ มันค่อยหายทั้งหมด ก็คือ keyframe 10 นะคะ มันค่อยหายทั้งหมดเนาะ 25 เลข 25 เท่ากันทั้งคู่เห็นไหม มันก็คือจะหาย หางหายแล้ว ลองดูซิเป็นยังไง ฉันว่าไวไปหน่อย ยืดหน่อย ไวมาก ตอนแรกเนี่ย อยู่ที่0ปึ๊บ เพี้ยนเลย เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้คีย์มันหายไป เห็นไหม ตอนนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ย อาจารย์จะให้ n นะคะ ปึ๊บ อยู่ที่ 100เริ่มหางยาวขึ้น ลองช้ากว่านี้หน่อย ดีขึ้นนะคะ ปึ๊บ ลองให้ยาวกว่านี้สิ เราลองเล่นดูนะคะ ว่าอยากจะให้หางเนี่ยมันเป็นแบบจบแบบไหน จะจบยาวหรือจบสั้น เราเล่นได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่วิธีที่เราจะเลือกใช้เนาะ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยอาจารย์ให้มันเป็น100ทั้งคู่นะคะ แล้วค่อยๆหายไป หางตัวนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับเวลาเลยว่าคุณอยากจะให้หางมันหายไปเร็วหรือหางหายไปช้านะคะ โอเค สมมติว่าอาจารย์ได้แล้ว ตามนี้ letter B ปึ๊บ กด U ทุกอัน จะได้คำสั่งแบบนี้มา โอเค คราวนี้เนี่ยไปต่อนะคะ อาจารย์จะทำการจัดการเวลาเหมือนปรับ edit curve แบบเมื่อกี้เลยเนาะ วิธีการทำยังไงนะ ให้เราครอบนะคะ keyframe กดอะไร F9 ใช่ไหมคะ easy ease นะคะ ครอบแบบนี้เลย คลิกขวา easy ease นะคะ แล้วเราก็จะเห็น สมมติเราลองเป็นท่อนๆละกัน เรามองท่อนแรกนะคะ ก็คือท่อนก้านร่มเนาะ แล้วเราก็กด edit curve นะคะ edit graph เนาะ แล้วเราก็ลองซิว่าเราจะให้หางมันเนี่ย หัวในที่นี้เนี่ย เริ่มไปเร็วหรือไปช้านะคะ สมมติอาจารย์อยากให้ตรงนี้ช้า พอมาถึงตรงนี้จบช้านะคะ หางตอนสุดท้ายอาจารย์จะให้มันจบช้าๆ แบบนี้ ลองดู ไปต่อนะคะ อาจารย์สามารถกด Command เพื่อจะดู curve ทุกอันได้ ให้มันลิงก์ต่อกันนะคะ ปึ๊บกด Command นะ แล้วก็คล้ายๆกด Shift อะค่ะ กด Command แล้วก็เลือกที่ในส่วนของ Keyframe แต่ละส่วนเนาะ ปึ๊บ รับช่วงต่อในความเร็วเท่าๆกัน เห็นไหมตรงนี้ค่ะ อาจารย์อยากให้มันเนี่ยรับ curve ต่อกัน โอเครับปุ๊บ ลองดูนะ ปึ๊บ ตรงนี้คือส่วนของสีส้มนะคะ จบไปเร็ว รับช่วงเร็วต่อ อาจารย์จะให้สีส้มรับช่วงเร็วต่อ แบบนี้ ช้าทั้งคู่ อยากให้ช้าทั้งคู่ คุณพอเข้าใจเนาะ ในที่นี้ที่อาจารย์อยากจะให้มันมีความต่อเนื่องกัน เนื่องจากว่าอยากให้เวลามันรับช่วงต่อกันนะคะ เช่น curve ตัวนี้เนี่ย curve ตัวนี้สีส้มใช่ไหม ก็คือก้านร่ม ก้านร่มมาเนี่ยจบแบบช้าๆนะคะ ดังนั้นพอเห็นเป็นสีส้มอาจารย์ก็เลยอยากให้มันรับจากช้า ค่อยๆ speed เวลาปุ๊บมาเร็ว ไอตัวสีเขียวก็อยากจะให้มันรับเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มากนะคะ ลดความเร็วลงหน่อยปุ๊บ แล้วก็ไปจบ ที่ก้านร่มนะคะ ที่ก้านร่มตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก้านร่มเนี่ยก็จะจบช้า มันก็จะเป็น curve แบบนี้ แต่มันไม่มีข้อกำหนดตายตัวเลยนะ ที่จะให้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ โอเค สมมติว่าตอนนี้อาจารย์จัดการเรียบร้อยแล้ว อาจารย์มองว่าโอเคแล้ว วิธีการคืออาจารย์จะเปลี่ยนสี เนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ย แจกแจงสีมันเนี่ยเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายนะคะ อาจารย์ก็จะคลิกที่ layer นะคะ กด Shift ทั้งหมดเนาะ แล้วอาจารย์จะไปที่คำว่า fill and stroke ตรงนี้นะคะ fill คืออะไร fill คือพื้นที่ถมเต็มเนาะ stroke คือเส้นนะคะ อาจารย์จะให้มันมีสีเดียวกัน สีม่วงก็ได้ โอเค อาจารย์อยากได้สีม่วงแบบนี้ ทั้งหมดก็จะเป็นสีเดียวกันและไม่ถูกแบ่งแยกสีแล้วนะคะ โอเค ภาพรวมจะเป็นแบบนี้เนาะ letter B นะคะ ในคลาสเวิร์กช็อปนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงรูปทรงเป็นตัวอักษรอื่นก็ได้ เป็นรูปทรงอื่นก็ได้ เป็นจรวด เป็นเครื่องบิน เป็นปากกาดินสออะไรก็ได้นะคะ อาจารย์อยากให้คุณลองเล่นเส้นดูเนาะ แต่เส้นนี้ไม่ใช่แบบเริ่มต้นจากเส้นตรงนั้นน่ะ เช่นรูปจรวดก็คือรูปจรวดมาเลย แต่อาจารย์อยากให้มันมีการ เพิ่มเส้นที่ก่อนแสดงความที่มาที่ไปของเขาก่อน อย่างเช่นตัว B อาจารย์ก็ไม่เริ่มจาก B เนาะ อาจารย์อยากเริ่มจากก้านร่มอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนลองดูเนาะว่าพวกคุณจะลอง animate เป็นรูปแบบไหนบ้างได้บ้างนะคะ แต่อาจารย์จะให้source file เป็นไฟล์ AI ที่เป็น letter B ไปให้ด้วยเนาะ เพื่อให้คุณแบบอาจจะลองทำก่อนนะคะ แต่ว่าในงานในเวิร์กช็อปตัวนี้อาจารย์อยากได้รูปทรงอื่นที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะวัตถุประสงค์อาจารย์ข้อแรกนะคะในเวิร์กช็อปตัวนี้ อาจารย์อยากจะให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงจาก Object ที่มันเป็นส่วนของ Illustrator นะคะ เปลี่ยนแปลงในรูปของ Path ใน After Effects นะคะ อันที่ 2 ให้คุณใช้เครื่องมือในส่วนของ Trim Path ให้เป็นนะคะ เพื่อที่จะกำหนด Start กับ End ซึ่งเครื่องมือตัวนี้จะใช้บ่อยมากในงาน Motion Graphic นะคะ ส่วนที่ 3 อาจารย์ก็จะวัดเรื่องการปรับ Edit Graph นะคะ ก็คือความเร็วของเส้นนะคะ เพื่อที่จะกำหนด control ว่าอยากให้เร็วหรือให้ช้าเป็นวัตถุประสงค์ของเวิร์กช็อปนี้อาจารย์มี 3 ข้อนี้นะคะ ขอให้คุณทุกคนสนุกกับการเรียนในรายวิชานี้เนาะ แล้วก็สนุกกับการอยู่บ้านนะคะ อยากทำอะไรทำ มีโอกาสตอนนี้มันไม่ได้หาง่ายๆเนาะที่คนทุกคนจะอยู่บ้านหรือว่าว่างๆทำอะไรก็ตามแต่อาจจะเรียนไปด้วยก็ตาม แต่อาจารย์เชื่อว่าเราจะมีเวลามากขึ้น เพราะ ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทาง การแต่งตัวอะไรประมาณนี้เนาะ อยากทำอะไรให้รีบทำ อยากลองฝึกภาษา อยากลองเล่นกีตาร์ อยากลองเล่นคีย์บอร์ดนะคะ อยากทำอะไรเนี่ยให้ใช้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงที่มันแบบ มันเป็นเวลาที่มันสำคัญมันหายากนะคะ เพราะเราหลังจากนี้เราต้องทำงานแล้วเนาะ อย่างเช่นอย่างอาจารย์ช่วงทำงานอาจารย์ก็จะเห็นว่าแบบมันยุ่งจริงๆ มันไม่ค่อยมีเวลานะคะ ขอให้เราแบบใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนาะ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ